อร่อยอร่อยอร่อยกินอีกไหม อ่ะอ่ะอ่ะ โอเคโอเค ครับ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 พอแล้วนะ พอแล้วครับ พอแล้วครับ ครับครับรู้แล้วครับรู้แล้วครับ ครับ
ยังไม่รู้รสเลย พอชิมแล้วมันอร่อยนะ อืม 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 อีกเหรอ อืม อร่อยใช่ไหม นั่นไงติดใจ เนี่ยปั่นอะไรมาเนี่ย อืม
มาผสมกุ้ง
นี่ทำเป็นปฏิเสธยังไม่ทันชิม กินไปอีกสาม อืม เป็นไงบ้าง มีแรงนะ
ตื่นทำไมเนี่ย
มีแรงเสียงคนละลูก ครับครับพอแล้วลูก
กลัวคุณหมอเหรอ กลัวหมอเหรอหืม
พอแล้วพอแล้ว
กลัวหมอ
เขาเรียกว่าด้วยรอบๆอ่ะมันดูสวยขึ้น ทั้งไอ้คราบเนื้อเสียขอบแผลนะ แต่ว่าข้างในลึกๆมันก็มีเป็นก้อนๆ คืออาจจะแบบเป็นพวกเศษอาหารปน แล้วก็น้ำมูก อ่าแต่ผมมองว่ามันเป็น add-on มาจากการที่มันเหลือรู แต่ว่าถ้าเกิดว่าเนื้อเยื่อ ของขอบแผลมันดูสวย ด้วยความที่ว่าผมไม่อยากให้ยืดเยื้อว่าจะต้องฉีดอะมิกาซินอะไปยาวๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคพอวันนี้วางยาตรวจแผลแล้วว่าก็คือผมเคลียร์ความสะอาด เอาไอ้คราบที่เป็นก้อนๆเป็นเศษๆคือด้วยความที่เหลือรูโหว่ใหญ่ขนาดนั้นน่ะมันต้องมีอาหารเข้าไปบ้างแหละเพราะฉะนั้นผมเคลียร์ตรงนั้นออกให้หมด แล้วก็ทำความสะอาด แล้วก็แล้วก็เย็บเย็บทั้งหมด แต่การเย็บเนี่ยต้องบอกว่าไม่ง่าย ปกติแล้วแผลกับแผลมันจะมาเจอกันอย่างนี้ถูกไหมครับ แต่ทีนี้เนี่ยตัวขอบแผลเนี่ยของทั้งสองฝั่งเนี่ย มันงุ้มแล้วก็ไปเชื่อมกับข้างล่างใกล้ๆตัวมัน ผมต้องไปนั่งไล่ล็อกให้มันหลุดออกจากกันจนมันออกมาอย่างนี้ พอออกมาอย่างนี้เนี่ยมันต้องตัดบางส่วนออก เนื้อเยื่อมันจะหายไปหน่อย แล้วก็แล้วก็เย็บชนกัน ทีนี้ด้วยความที่ว่าเนื้อเยื่อที่มันเชื่อมติดข้างล่างแล้วเนี่ยว่าเวลาที่สภาพเนื้อเยื่อมันดีแล้วมันเริ่มติดกันนะครับ ก็คือตัวขอบเนี้ยจะสวย หมายถึงว่าขอบที่มันเชื่อมกันนะสวย แต่ว่าตัวมันเองอ่ะไม่สวย
อืม
เพราะฉะนั้นมันจะมีความกรอบบ้างของไอ้สองแผ่นนี้ที่ที่เย็บเข้าหากัน ถ้าพูดถึงความแข็งแรงจะไม่เหมือนตามปกติ ไม่แข็งแรงมากนักด้วยสภาพเนื้อที่มันกรอบๆแหละเริ่มกรอบๆแต่ว่ามันมัน healthy นะ หมายถึงว่ามันยังเป็นเนื้อเยื่อที่ยังดู healthy อยู่ แต่แค่ว่าตัว texture ของมันที่มันดูผิดที่มาสักพักหนึ่ง ทีนี้เนี่ยความแข็งแรงผมมองว่ามันก็ไม่เหมือนกับแผลที่ที่เคยเย็บทุกครั้ง ความแข็งแรงความตึงตัวมันจะน้อยหน่อย แต่ก็ต้องลองดูว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป คือคือการที่มันม้วนติดเข้าไปอย่างเงี้ย คือมันมันเชื่อมกันเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อ
มันจะไม่มาเชื่อมกันอีก
อืม
เพราะว่ามันมันจอยกับเนื้อเยื่อข้างล่าง
อ๋อ
คือเพราะว่าเนื้อเยื่อในโพรงจมูกหรือในเหงือกในช่องปาก มันเป็นเนื้อเยื่อที่ซ่อมแซมตัวเองเร็ว คำว่าซ่อมแซมตัวเองเร็วเนี่ยในที่นี้คือตั้งแต่ฉีดยา เอ่อไอการที่มันงุ้มเข้าไปติดอย่างเงี้ย ผมเพิ่งเจอครั้งเนี้ยครั้งแรก
อ๋อเร็ว
คือก่อนหน้านั้นนะมันไม่
อืม
มันไม่ได้ติดกันแบบนี้อ่าฮะ คือก็เข้าใจส่วนหนึ่งว่าเชื้อมันน่าจะดีขึ้นหลังจากที่ฉีดยานะแต่ว่าอะมิกาซินมันก็จะมีจุดที่ผมก็ยังกลัวเรื่องไตนั่นแหละ บางวันก็มีแถมน้ำเกลือไปบ้างล่ะ ใช่ แต่ว่าไม่ได้ทุกวัน รอลุ้นกันต่อว่าจะเป็นยังไง
ไม่
ที่ไม่แข็งแรงหมายถึงว่าคุณหมอกังวลว่าเดี๋ยวมันก็จะ
ปิ
ปริออกอีกใช่ไหม
ไม่แน่
คะ
คือก่อนหน้านี้ครับ เนื้อเยื่อเรา เอาตั้งถ้านับตั้งแต่เริ่มผ่าตัดวันแรกสุด มันเป็นเนื้อเยื่อที่มันดีเลยล่ะ แต่ว่ามันไม่ติดเพราะเชื้อ ส่วนรอบนี้โอเคยังมีเชื้ออยู่ แต่ว่าคำว่าเนื้อไม่ค่อยแข็งแรงคือจะใช้คำว่ายังไงดี สมมุติว่าผมใช้คำว่าความยืดหยุ่นแล้วกัน ก็คือปกติเนื้อเยื่อในส่วนที่เย็บเนี่ย ความยืดหยุ่นมันเยอะ มันจะมีการ move ขยับได้บ้าง แต่ถ้าเกิดว่าคำว่ามันเริ่มแข็งกระด้าง หมายความว่าการ move อย่างเงี้ย มันอาจจะทำให้ไหมมันรั้งแล้วเนื้อมันฉีกได้ เพราะฉะนั้นก็คืออย่างเอ่อตั้งแต่ตอนเนี้ยไม่ต้องเช็ดแบบเยอะๆละ เพื่อเพื่อพยายามคีปไม่ให้ มันฉีกออกจากการที่มันรับแรง คือความสะความยืดหยุ่นในการรับแรงมันน้อยลงอ่ะใช้คำนี้ดีกว่า ถามว่าเนื้อเยื่อมันจะสร้างซ่อมได้อยู่ไหมมันได้แต่ว่าเรา ขั้นตอนการล้างแผลมันก็ต้องแบบต้องระวังกว่าเดิมแล้วก็แล้วก็เชื้อเนี่ยยังไงถามว่ามีอยู่ไหมผมก็คิดว่ามันยังไม่หมดหรอก อ่าแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าข้างในมันดีขึ้นแผลมันติดเชื่อมบางส่วน มันก็ถือว่าโอเคขออย่าให้แตกหมดเหมือนเดิมก็คือ
นะ
ใช่ตั้งแต่ได้ยาใหม่เนี่ยผมว่าตัว
มันติดกันเลย
คือด้วยความที่ข้างในโพรงจมูกเนี่ยความลึกก็ใกล้เคียงเดิมคือคือหน้าตาของเขาเรียกว่า
ความลึก
ด้วยไซส์ด้วยอะไรต่างๆมัน มันถูก fix ไว้ไว้ตรงนั้นละก้อนมันก็ไม่ได้ดูใหญ่ขึ้นนะครับ
มัน อืม
ความห่างของแผลทุกอย่างมันยังเหมือนเดิม
ค่ะ
เรื่องเรื่องของความลึกเนี่ยไม่แคร์ละเพราะว่าข้างในมันก็ต้องเป็นเป็นแอ่งลงไปเพราะว่ามันเป็นโพรงจมูก เราไม่ได้คาดหวังว่าเนื้อมันจะต้องเติมขึ้นมาเต็มในโพรงจมูกเติมมาเต็มก็ไม่ได้ อ่าแต่คือมันอ่ะน่าจะไปอุดอยู่ช่วงท้าย คือคือเวลาที่เราหายใจเนี่ยคือมันควรที่จะเป็นระบบปิดให้ได้มากที่สุดก็คืออากาศควรเข้าทางเดียวคือทางทางจมูกเข้าไปสมมุติว่า โพรงจมูกเรามีรูรั่ว เราหายใจเข้าไปสมมติว่าหายใจเข้าไปสิบหน่วยเนี่ย ปกติมันต้องเข้าสิบหน่วยแต่ว่ามันมีรูรั่วเนี่ยมันอาจจะออกเหลือเก้าหน่วยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือคำอธิบายว่าทำไมเขา แผลเปิดหมดเลยแต่ยังหายใจได้บังเอิญไอ้ก้อนอะไรต่างๆที่มันพยายามจะสร้างมาปิดเนี่ยมันอาจจะทำให้ระบบมันรั่วไม่เยอะมีรั่วไหมมีมีบ้างแต่ว่าโอเคไม่ได้รั่วเยอะจนถึงขนาดทำให้หายใจ ไม่ออกตอนแรกที่คิดไว้ว่าอาจจะไม่ได้ซ่อมก็คืออาจจะรอให้มันดีกว่านี้จริงๆอะไรเงี้ยแต่พอดีว่ารอบเนี้ยมันก็เห็นความแตกต่าง ค่อนข้างชัดละ ส่วนเรื่องน้ำมูกที่มันเกิดขึ้นน่ะผมว่ามันเป็นโฟลว์การใช้ชีวิตที่มันเลี่ยงไม่ได้เพราะว่าเรายังต้องให้อาหารต่างๆก็คงจะต้องเกิดขึ้นบ้าง
คำว่าผลต่อไตอะไรแบบนี้คุณหมอที่คุณหมอกังวล คือมันจะแสดงออกโดยอะไรครับ
ถ้าไตวายคือต้องเจาะเลือด
อืม
อะไรต่างๆคือต้องบอกว่า
ถึงชีวิตใช่ไหมคะ
สุดท้ายพอเริ่มซึมเริ่มแบบเอ่อต้องเช็คเลือด
อ๋อ
อย่างน้อยๆอ่ะถ้าสามวันอ่ะมันยังพออยู่อ่ะสามวันแล้วเนื้อมันยังแบบดู ไม่ได้แหกออกให้เราเห็นรูอ่ะ
อืม
อย่างน้อยๆคือมันต้องติดบ้างแล้ว
อืม
มันไม่ใช่จะแบบแหกออกหมด แต่ในระหว่างเนี้ยเวลาที่ทำแผลเนี่ยก็จะพยายามดูกันแหละครับเพียงแต่ว่ามันก็จะ อาจจะไม่สามารถที่จะบอกรายละเอียด confirm ให้เจ้าของชัดๆว่ามันดีหรือไม่ดียกเว้นมันเห็นรูโหว่เลย อันนั้นก็จะแจ้งได้ว่าแผลแตกอีกแล้วอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าเชื้อเอ่อมันยังมีอยู่แต่ว่าเราระหว่างเราให้ยาเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้ว่าเชื้อมันดีขึ้นเรื่อยๆที่คือคำว่าดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมัน มันดูด้วยตาเปล่าเนี่ยมันมันรู้สึกได้ว่ารอบเนี้ยมันมีอะไร หลังจากที่เปลี่ยนยาคือสภาพมันดูดูสวยขึ้นชัดเจน
เขาอยากได้ยิน
อ๋อ
เปอร์เซ็นต์กัน
เปอร์เซ็นต์เหรอคือมันมันมันพ้นห้าสิบมาตั้งแต่เขากินดีขึ้นตรงตรง
เพราะตอนนั้นคุณหมอกังวลใช่ไหม
ใช่ ตรงที่มันซึมอ่ะผมไม่ชอบ คือถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์รอดเนี่ยโอเคดีขึ้น ใช่แต่เปอร์เซ็นต์แผลติดหมดผมก็ยังไม่กล้าให้คำตอบอืม
ไม่มั่นใจ อยากได้ยินจากปากคุณหมอได้ไหมล่ะคะ
อ๋อโอเคโอเคจริงๆถ้าถามเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันดีขึ้นตั้งแต่แบบเขากินสามเวลาเขา มันมีรูโหว่ก็จริงแต่ว่าสุดท้ายแล้วมัน มันกินได้มันหายใจไม่แย่เนี่ยถือว่าโอเค
สู้ต่อค่ะ
สู้ต่อไป
ทาเคชิ
<laughs> มุดหน้าหนีทำไม ฮะ
มีสีเหลืองแดง
มุดหน้าหนีทำไม
ไม่บังคับไม่บังคับ
มุดหน้าหนีทำไม อืม ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว
มือเล็กๆนี่ แม่เขาสัญญานะลูกเดี๋ยวจะซื้อรถเข็นให้หนูนะ
ช้าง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  น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
แม่เขาสัญญานะ
ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว น้องมันนี่ที่สุดนะลูกนะ นอนนะ
ลูก พ่อกับแม่รักหนู พ่อกังวลนะลูกนะ พักผ่อนเยอะๆนะลูก พักผ่อนนะพักผ่อนเยอะๆนะครับ